ฮอตฮิตเลยเส้นฮอตฮิต map ประจำ
อะไรนะพี่
map ประจำของชาว WhatCity หน้าคุกคิดอะไรไม่ออกบอกหน้าคุก
ปกติผมเทสนามบินนู่น
ฮะหน้าคุกนี่แหละไอ้เหี้ยเราต้องการสถานการณ์ฉุกเฉิน
ต้องการมีคนพลังพลาดเข้าไปใน
ถูก
วง
แก้แล้วใช่ไหม
อันนี้แก้ไปแล้วครับเหลือแก้จาก feedback เดิมของเมื่อวานก่อนอันนี้
แล้วอุ้ม
นี่แหละรอดูเนี่ยพี่
โอเค คือมันต้องห้าม
รวมรวมของเมื่อวานด้วยไหมเซฟ
อ่าเมื่อวานที่ที่พี่ส่งมาให้ผมอ่ะเอาพี่เมื่อวานพี่ไปเรียกอะไร
เมื่อวานที่พี่ไป test อะ ดิวได้ส่งเรื่องต่อไหม
อันนี้แหละน่าจะเรื่องนี้แหละ
โอเค
มี แล้วก็รถถอยหลังเร็วมาก
อ่านี่แหละพี่อันนี้แหละ
เออแก้แก้แล้วใช่ไหมแต่กูลองจากรถกูเลย
ใช่ในกัน ลองลองดู
เพราะรถกูรถ
รถพี่มันทรงพลังเกิน
เออถ้าลองจากรถกูผ่านก็จบแต่ถ้าไม่ผ่านมึงซวยแค่นั้นแหละเพราะกูให้เวลาพวกมึงแล้วพวกมึงอะ
ใครสวยพี่ อ้าว
เพราะกูบอกไปแล้วว่าให้พวกมึงเร่งขึ้นมา
ผมตามสุดอะครับพี่ อีกนิดนึงผมจะลงไปเขียนเองนะครับถ้าผมเขียนเป็นอะ อีกอย่างเดียวเลยทำไม่เป็น
คือเพจประกาศโปรโมทไปแล้วแต่เรายังไม่ถึงไหนเลย EMP เรา EMP Lockdown โคตรเท่ไอ้สัตว์
มันก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับพี่
ไปลงไปแล้ววิ่งไปเองเนาะ แล้วจะให้เข้าแล้วบอกบอกมา
พี่ พี่แจ็คลงรถแล้วลองอุ้มผมหน่อยพี่ผมถือตัวเขาเข้ามาเลยครับ
ได้ครับน้อง
อุ้มดีมึงอะไรเนี่ยวิ่งดีๆ <laughs> อีแจ๊คอย่าเล่น
กดได้ไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองตายดูพี่อุ้มแบบอุ้มศพดูนะลองทั้งลองทั้งอุ้มแบบผ่านที่เก้ากับอุ้มผ่านมาโคนะ
<sighs> ฝั่งบ้านทำงานเร็วมากเร็วแบบเร็วเหี้ยๆพวกนี้มันแบบมันเซตทีมขึ้นมาทำแบบโอ้โหคล่องตัวมากเยี่ยมเลย ใส่ห่อด้วยลองแบบใส่ห่อด้วย ลองแบบซื้อกลับด้วย มึงจะเข้าไปทำไมเลยอีแต๊ก
พี่ไอเซฟมันบอกให้หนูเข้ามา
เย้พี่สลับกันดู
เออ
อ้าว จริงๆพี่ตายที่ผมผมฆ่าให้ แจ๋ว
ได้แล้วใช่ไหมลองแบบลองแบบใส่ถุง safe safe หน่อยลองแบบ
อ่ะฮะ ใส่ถุง
เออ
พี่ว่าไงห่อจากข้างในเข้าไปเอ้ยห่อจากข้างนอกเข้าข้างในได้
หืม
เดี๋ยวมันห่อได้อะ
แล้วอุ้มออกได้ไหม
พุ่งออกไม่ได้ครับพี่เดี๋ยวผมลองก่อน
อืม
ห่อนานครับ พี่เข้าพี่ขับเข้าไปในวงลอง
ไอสารยำตัวไหนวะเนี่ยที่มันให้ห่อนานขนาดนี้เออ แปลกๆเอ๊ะคุณคุณนะ อุ้ย มันต้องเป็นคนที่ฉลาดแน่เลย <laughs> ลืมตัว
ไม่ได้เลยพี่
เออโอเค
ห่อไม่ได้เลย พี่ลองขับเข้าไปเลยแล้วลองไปละ
โอเค ลืมตัว เอ๊ะกูว่าเอ๊ะกูมันเหมือนอยู่ในหัว ปัก เฮ้ยเฮ้ยได้เล่นได้เล่นเออโอเค
เนี่ยมันเป็นยังไงอะ
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
มันหนืดมันหนืดเนี่ย
โอเคโอเค
โอ้โห
โอเค ได้เล่นได้เล่นได้เล่น ไต่แค่นี้ก็ไต่อาจจะฮะ รถกูทำได้ทุกอย่างเหรอ เออแค่นี้ก็ไต่ไม่ขึ้นแล้วเออโอเคจะจะ
พี่
ฮะ
พี่ทำไมรถพี่เป็นอย่างเงี้ยพี่พี่พี่
วู้ฮู้ อโยบิโยบิโยอมานีมาฮีนาโฮ
พี่ลองเอ่อไถขอบเห็นเขาบอกว่าไถขอบแล้วยางแตก
โอ้เยโอ้เยโอ้ฮะ กูพยายามจะไถขอบอยู่เออ เฮ้ยมัน
ขึ้นได้ขึ้นได้
มันสภาวะเหมือน bubble เลยอ่ะดูดิดูดิ <laughs> ฉันยกล้อได้
พี่รถรถหนูเห็นรถพี่ลอยอ่ะ
อ้าวฮู้ วู้ฮู้
เหมือนพี่ยกล้อเลยอ่ะ
ไอ้กูยกล้อถูกต้องวู้ฮู้
นั่นน่ะเอ้า
ผ่านโอเคปั๊มผ่าน เอารถธรรมดามาดูดิ เอารถธรรมดามาดู
ไอเซฟไอเซฟโทรศัพท์เข้า น่าจะเหมือนกันนี่
เออดีแล้วโอเค ผ่านปั๊มผ่านเคลียร์
ไอ้นี่ผ่านเออเมื่อกี้เซฟเซฟห่อ
ไอเซฟมึงออกไปข้างนอก
ขอบ เซฟห่อขอบวงได้เหรอ
ครับพี่ อะไรนะห่อห่อทะลุวงได้ใช่
มันห่อขอบวงได้เหรอ
มึงไปไอ้นี่
ทำไม
มึงไปออกไปตายข้างนอกเซฟ
อะไรนะพี่ ได้พี่
พี่เราเราให้เขาห่อขอบวงได้ด้วยเหรอ
อะไรนะ
ห่อขอบวงได้ด้วยเหรอคะ
คือถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าสมมติมันห่อขอบวงสุดท้ายมันก็ต้องวิ่งเข้ามาอยู่ดี
อันนี้ ไม่ได้ ทุบล่ะ
แต่ถ้าแก้ได้ด้วยก็ดีนะหลังหกโมงอ่ะเรื่องห่ออ่ะ เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น เฟิร์น
เจ็บ นี่เจ็บ
พูดจอเลยลืมก็ตายอยู่เมื่อกี้พี่พี่จะไม่ให้ห่อทะลุด้วยถูกไหม
ถูกมันก็ทำทั้งทีก็ทำให้มันไอ้นี่ไปเลย
โอเคพี่ ได้ครับเอ้ยเดี๋ยวลืมอีกอันหนึ่งชิป E
เออใช่ชิปอี จะพังไหมอ่ะรถเซฟอะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปขับรถให้ผมพังเดี๋ยวมา
โอเค เอา
มันอยากพังก็ไม่บอก ไม่ได้เอา Gatling มา
ก็ จริงๆมันเสก EMP รถเอาไม่ได้
Underworld พรุ่งนี้มาไหมครับพี่คือน้องครับ
ประชาชนผ่านไปผ่านมาอยู่
เราทำตาม patch ก่อนครับคือตอนเนี้ยหลังบ้านกำลังทำงานตาม patch ครับ คือจะให้จะให้เบรกทุกอย่างเพื่อไปลง Underworld เลยก็คงไม่ใช่เรื่องครับและอีกอย่างคือตอนเนี้ย ลดปัญหาเรื่องรถเนี่ย จากการอัพเกมบิวใหม่เนี่ยยังแก้ไม่หมดเลยครับ เนาะ ผลกระทบจากเกมบิวที่มันอัพลงมาล่าสุดอ่ะมันมันยังแก้ไม่ได้เลยครับยังแก้ไม่หมดเลย รถบางคันมันก็แปลกจนเราแก้ไม่ได้เหมือนกัน นึกนึกภาพออกใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าสมมติผมเร่งทำ Underworld แล้วเกมบิวอัพมาอีกรอบนึงนี่คือเสียเวลาฟรีเลย
เอาน้องต้องขับไป
ไม่ได้มันตัด
นะ
อ๋อมันตัดชิป E ไปเลยอ่าโอเค
มันตัดปุ่มชิป E ออกไปเลยใช่
อ่าโอเคเรียบร้อยจบ
หรือว่าพัฒนาเหลือแค่เรื่องห่อทะลุ
แล้วแล้วแล้วถ้าอยู่ข้างนอกอะรถคันนี้อยู่ข้างนอกอะ ก็ไม่ได้อยู่ดี
ผมจะลองมันนะ
มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับ คืออ่ะเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะถ้าเกิดว่าคุณแบบอยากให้ Underworld เสร็จเร็วๆอ่ะผมอยากให้เสร็จมากกว่าคุณอีกเพราะ Underworld มันต่อเนื่องไปยังเกาะใหม่ที่ผมลงไปแล้ว นึกภาพออกใช่ไหมครับผมมาอยากให้เสร็จมากกว่าใครเพื่อนอีก แต่มันทำไม่ได้ครับมันมีปัญหาเกี่ยวกับเกมบิว คือคุณคุณนึกภาพออกไหม เนี่ยแหละปัญหา ผมอยากให้แม่งเสร็จไวๆผมอยากให้ทุกอย่างเสร็จไวๆอะแหละเพราะเวลาเสร็จอะมันมีความสุข ก็เหมือนที่มึงอึ๊บเมียมึงอะ โคตรกระจอกเลยไอ้แก่ ไม่ใช่คือมันปวดหัวเหมือนกันเว้ยคือไม่ใช่ว่าพวกเราไม่ทำอะไรเลยนะ คือเราทำงานอย่างรวดเร็วเลยเว้ยแต่ปัญหามันอยู่ที่เกมบิวมันไม่ได้อยู่ที่พวกเราพวกเราต้องหาทางเขียนใหม่หมดเลยอ่ะคือคุณคุณต้องเข้าใจด้วยเว้ย อุ้ยเอา วิ่งเอียงแล้วตาย แม่งตีเข้าเบ้าหัวกูเลย รอตัวไป รอต่อไปอีแท็ก
ได้ยินเสียงคอที่ไหนวะอ๋อนี่ อ่าเบบี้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 อู
คอมพังค่ะ ตรงนี้คอมพังค่
้
เสร็จยังเสร็จยังน้อง
ะ อะไรเสร็จยังนะ
หมายถึงคอมเด่นไม่ใช่ซากิเออ
เอาอะไรมาเสร็จคอมพัง
เสร็จยัง
อะไรนะ
คอมเสร็จยัง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้คืออันนี้คอมพี่พี่เป็นอย่างนี้ซุปเบบี้เปิดคอมมาใช่ไหมซุปเบบี้เปิด
เออ
FiveM ปุ๊บ หรือเปิดโปรแกรมอะไรก็ได้อะสักพัก เมาส์ขยับได้ แต่แอปอื่นคือ ไอ้ตัวโปรแกรมอื่นคือทำอะไรไม่ได้เลย
มึงรีบไปแก้ซะไอสัตว์มึงอย่าลืมนะเว้ยเฮ้ย มึงเป็นตัวมึงเป็นตัวหลักนะเว้ยเฮ้ย
กำลังคิดอยู่นะว่าจะทำต้องทำยังไงเนี่ย แม่งพังประมาณวันที่แสนไอ้แสนรอบไปเนี่ยคอมเนี่ย
เบบี้ตามเสได้ไหมเบบี้
ทำไมอะทำไมเหรอพี่แท็ก
มีงานจะให้ช่วย
ตามให้คุณน้าหน่อยมีงานให้ช่วย
น่าจะเรียบร้อยแล้วพี่เหลือเหลือไอ้ห่อศพอันนี้คุย
โอเค
ตามเสเหรอได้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 
กับเดฟแล้วเดฟบอกทำได้พี่
โอ้
ได้
อะไร
ไหนอะแล็บ
ตามเสใช่ไหมได้ไปพี่
ใช่หรอ
พี่ลองตามให้
พวกคุณฮาเลมไมจี
อ๋อมามาหาคุณน้าสิหน้าหน้าคุกน่ะ โอเคใช่จ้ะหน้าคุกใหญ่เลย โอเคจ้ะ